กราบขอบพระคุณไว้ครั้งหนึ่งขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสุขกายสุขใจทุกท่านทุกคนนะครับ ได้นะครับเพราะว่าตู้รับบริจาคเรามีอยู่นะครับยังไม่ได้เก็บไปไหน นะครับก็ขอเชิญท่านทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับก็มีมหรสพให้ท่านชมนะครับ มีลิเกพนมทุ่งนางนาคก็โพธิบุญทุกครั้งเลยครับท่านสามารถมาที่วัดศรีวนารามไม่ได้ละทิ้งแต่อย่างใดเลยนะครับก็เป็นที่น่าปลื้มปิติใจ ที่จิตใจของท่านต่อไป
สิริมงคลอยู่แล้ว ในเขตจังหวัดสมุทรสาครนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีวัดไหนครับวัดศรีวัดเดียวคณะกรรมการที่มีหน้าที่ทางด้านทองแท่งแผ่นทองขอให้นำทองแท่งและแผ่นทองมาเจ้าของกันอยู่ตามบรรดาท่านสาธุชนอาจจะไม่เข้าใจว่าทองแท่งนี่ราคาเท่าไหร่ ถ้าทาแรงกล้าอยากจะได้ทองแท่งปัจจัยน้อยอนุโลมให้เพราะว่าศรัทธาสูงคนที่มีศรัทธาแล้วซึ่งความเลื่อมใสถึงจะทำบุญได้นะครับ แต่ถ้าคนไม่มีศรัทธาเนี่ยต่อให้จูงมือให้บังคับเท่าไหร่เขาไม่ทำแต่ถ้าคนมีศรัทธานี่ผมบอกเลยว่าท่านไม่ต้องสะกิด
ชื่อไม่มีสิทธิ์นะฮะ ครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือ8ผืนเท่านั้นนะครับเหลือ8ผืน แล้วก็รูปถ่ายของหลวงพ่อมหาราชนี่มายันมหาโชคมหาลาภมหาเศรษฐีนี่ก็ เหลือ8ผืน นู่นทางนู้นครับทางนู้นครับเผาไปเตรียมกับเจ้าหน้าที่ทองแท่ง นะตอนนี้กำลังทำอยู่เดี๋ยวเรียบเดี๋ยวรอก่อนรออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง รู้แล้วครับ5ก้อน <laughs> ทองแท่งเหลือ5ก้อนเร็วๆเข้าเจ้าหน้าที่เรา ครับเร็วๆเข้า นะครับแล้วก็ รูปถ่ายของหลวงพ่อเศรษฐีนี่ครับบูชาไปได้เลย ครับนี่ รอพระนี่ตอนประมาณ 3 ทุ่ม 9 นาที เราก็จะได้พุทธังอารัตนาธัมมังอารัตนาสังฆังอารัตนา 11 12 มีนา นี่เขาจองพระบูชาไว้องค์ใหญ่ นะ เขาต้องไปตกแต่งต้องทำมนทำพิธีปลุกเสก ต้องมานั่งปรกอีกทีหนึ่ง ชุดเท่าไหร่เฮียแต่มันงงกันแค่อย่างเนี้ยทั้งชุด สามองค์ใช่ไหม ทั้งชุดนี้ทั้งองค์
ศาลาไหน อ๋อที่นั่งตะกี้เนี่ยเหรออ่า
เข้าใจ นึกว่า 200 300เข้าใจแล้ว ชุดหนึ่งนี่สามองค์ ครับบางคนยังเข้าใจว่านึกว่าชุดหนึ่งองค์เดียว <laughs> ชุดที่สามถ้าทองเหลืองเป็นทองแท่ง ครับทองก้อนละ100 บาท 3-4 คันเนี่ยต้องเคลียร์ออกก่อนทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย เดี๋ยวรถกำนันเนี่ยแกจะไปแล้วเดี๋ยวออกอยู่แล้ว เดี๋ยวรถปิกอัพคันนี้คันหนึ่งแล้วคันขาวอีกคันหนึ่งรถกระบะอีกคันหนึ่งนี่ออก ครับให้
ฝากไว้กับพระพุทธศาสนา แล้วก็มีบางคนถามอยากจะได้ผ้ายันพิเศษ นะครับทั้งหมด
คุณอธิชาเขาจองห้องหนึ่งอ่ะพระอาจารย์ คุณอธิชาจะจองหนึ่งหลัง
พระครูสาครสิริคุณที่เราเพราะว่าในการพระธรรมบารมี ต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสใจศรัทธาเพราะว่าคณะกรรมการที่มาช่วยจะเสริมมงคลชีวิต เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา เวลา 4 นาฬิกาขอเรียนเชิญทุกท่านเพราะว่ามาทำบุญครั้งเดียวได้อานิสงส์หลายต่อไหนจะมาทอดกฐิน แล้วยังได้เสริม บรรดาท่านสาธุชนที่มาร่วมเททองหล่อหลวงพ่อ นำมาที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ แล้วก็บรรดาท่านสาธุชนท่านใดนะครับ ที่มีจิตศรัทธา บังเกิดขึ้นแล้ว อยากจะร่วมบริจาค
แล้วไอ้ฝากขนุนอ่ะ มีคนอุดหนุนใช่ไหมถ้าฝากขนุนเนี่ยถ้ามีคนอุดหนุนอ๋อจะทำประมาณนี้ฮะ คนก็39ไหม ทำไมต้องมาตั้งชื่อคนละอย่างอ่ะ อ๋อ มันแล้วแต่ชนิด อ๋อคือว่าของแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะแต่ปลุกเสกเหมือนกันแต่ว่าของที่ทำนี่ คล้ายกัน
ใส่ทองใส่ทองไหม
แต่มันคนละชนิดกันนะ แต่เขาทำมาอย่าง ก็หาของมาอย่างทำอย่างมะยมก็หา
เอาดีๆก็เอาดิยืนให้เขาถ่ายหน่อยร้อนไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไง เห็นเลย เป็นก้อนเนี่ย เฮ้ยละลายมาแล้วนะ เออไม่ใช่มัน อยู่นะเป็นไงแบบนั้นอ่ะ
แล้วแต่ลูกศิษย์ถ้าจะสั่งเอาก็เอาเงินมาถวายอาจารย์เราก็ทำให้
อ๋อนี่ <laughs> ออกช่องอาจารย์เจริญนะ
จะออกช่องอาจารย์เจริญ
ถามออกทีวีเปล่าออกช่องอาจารย์เจริญนี่บอก
เดี๋ยวเขาส่งอีเมลมา
ช่องอาจารย์เจริญนะ
ทางนี้ก็ส่งอีเมลมาในคอมเอง
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ในคอมหมดของอาจารย์เขา
อยู่ของอาจารย์เขา
ถ้าอยากจะได้ก็มาสั่ง
ของอาจารย์เขาโดยตรง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่ถ้าออกทีวีนี่จะได้ดูกันคืนเขาจะได้เขาได้เปิดดู
ได้ อ๋ออยู่อย่างนี้ดีกว่าออกทีวี
ครับชาวบ้านจะได้เปิดดูกันบ้าง
ที่นี่รับกฐินเร็วว่าของเรา5 ทุ่มเที่ยงคืนยังไม่รับเลย
ที่ไหน
อันนี้
แล้วก็ขอพานม่านฟ้าสองลูกเลยวิโรจน์ รอดพานแล้วก็บาท5 ใบ เอาว่าหอรสอบลองเสียงได้เลยนะฮะลองเสียง
นะครับได้การกฐินเป็นที่เรียบร้อยแล้วในพระอุโบสถนะครับตอนนี้ช่างหลอมหล่อนะครับ กำลังทำพิธี ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นอันตรายนะ เขาหลอมหล่ออยู่ เด็กๆอย่าเข้าไปยุ่งกับเขานะตอนนี้ขอเชิญนะครับพุทธศาสนิกชน พร้อมทั้งที่ประพรมน้ำมนต์เรียบร้อย สำหรับยานพาหนะนะครับ ขอเชิญ เมื่อเข้ามาแล้วหาเกะกะก็แล้วกัน เวลาจะออกจะเข้าให้สะดวก เจ้าหน้าที่โบกเจ้าหน้าที่จับ
หลวงพ่อบัตรเราก็มา
เขาได้ และคณะกรรมการท่านใดนะครับ ทองนะครับแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาครับถ้าเป็นทองแท่ง100 บาทถือซะว่าเป็นเงิน1 ล้านบาทนะครับแล้วไปเขียนชื่อเขียนนามณตรงนู้นนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไปหลอมหล่อให้คุณพี่ออกมากับธิดา พี่จบหัวจบเกล้าพี่เอาทองไปเขียนหน้า นำเลยไป หนูตามพ่อไปด้วย
แล้วการสี่ แล้วการสี่ แล้วการ